จัดจัดยิงด้วยซ้ายแม่
ท็อปลูกสองพี่ท็อปลูกสอง
เหลือเบอร์สิบปักบอลไว้โอ้ เกี่ยวมันกับมือเลยครับขึ้นได้ สองต่อหนึ่งหมายเลขสิบมา มาประตูโอ้โห มารู้ใจ
ยิงอีกแล้วโอ้โห
โอ้ ประตูสุดเซฟของลูกนี้
ใจอ่ะใจทำด้วยอะไรอ่ะ
สุดยอด
โอ้ พี่มีความเป็นคนอยู่ไหมนี่
ไอคนวิ่งอ่ะ
อ่าเปิดมา โอ้ ลูก มาพลิกสวยครับสามสิบเอ็ด สองต่อหนึ่งสองต่อสองโอ้ไม่มีนะครับเปิดอย่างเดียว อ่าโอ้โห คืนมาสวยครับมา จัด มาขึ้นมาโล่งๆเดียว จัดจัดให้สามสิบเอ็ดมาลูกบอลมันไม่เป็นใจโอ้ ไม่ได้ครับจัดจัดโอ้เร็วจัดเลยครับลูกนี้ เดี๋ยวไม่ไม่ จังหวะไม่ได้รอเพื่อนเติมเติมขึ้นมา แคบไปหน่อยโอ้ แทงบอลขึ้นมายังอยู่หมายเลขสามเอ็ดไหลมาโล่งครับไปได้ยิงได้ไหมโอ้โหนึกว่าทำไม เนี่ยครับสนาม โอ้
โอ้
ไม่ได้ครับ
เยอะ
ออกบอลมาก็ตัวปั่นที่คิดดีๆก็ธีรทรนะครับซ้าย เปิดมาสามสิบเอ็ด
พอแขนได้พี่วิ่ง ซันได้
หาบอล
คนเดียวเลยคนเดียวเลยคนเดียวเลย
ทำอะไรก็โอ้กระชากร้อยเมตรโอ้โหพละกำลัง หมายเลขสามสิบเอ็ดนี่ทุ่มเทแล้วกันครับแต่สกอร์ยังไม่มาครับสำหรับเจ็บเอาแล้วครับสามสิบเอ็ดอีกแล้วโอ้โหเลือกหนึ่งสองสามหมายเลขสิบ โอ้สวยครับสิบห้า
แรงต่อทับทันอยู่ทันทันทัน เยี่ยมมาก
ออกบอลมาหมายเลขเจ็ดจริงอ่าลูก ครับอ้าว มาพร้อมไหมนี่
เฮ้ย โอ้
อ้าวจับไหม ครับโอ้โห สวยครับลูกนี้แต่ว่ายังได้อยู่ปึ๊บ ได้ไหมเอา อ้าวได้จนได้ครับโอ้โห บอลเหนียวแน่น
พี่ตะวันพี่ตะวันเรียก
มวยบูล้างผลาญอยู่แล้วเขาเรียกว่าบอลตายบอลบูดูดัน อ่าดึงบอลยิงอีกทีหนึ่งมาสวยครับลูกนี้ เจองานหนักครับ